เด็กๆคุณครูแก่นมัวแต่ไปทำกระทงมาค่ะ วันพรุ่งนี้เป็นวันลอยกระทงใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะไปลอยกระทงนะ เดี๋ยวคุณครูแก่นมีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟัง เด็กๆอยากฟังไหมคะ อะไรนะคะ อุ้ยอยากฟังกันเต็มเลย เดี๋ยวเราไปฟังนิทานพร้อมๆกันเลยนะคะ
วันนี้นะคะ คุณครูแก่นจะมาเล่านิทานเรื่องลอยลอยลอยกระทง เรื่องนะคะ รัตนาคชนาถภาพรัตนาคชนาถและภัทรวินรัศมิแพทย์ค่ะ คืนนี้แสงจันทร์กระจ่างฟ้า สวยงามมาก แม่ออมกับข้าวหอมออกมาที่ระเบียง
โอ้โห ดวงจันทร์โตโต กลมดิกเลยค่ะแม่
ก็พรุ่งนี้เป็นวันลอยกระทงแล้วนี่จ๊ะ ในคืนวันเพ็ญดวงจันทร์ก็จะเต็มดวงแบบนี้แหละ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ข้าวหอมร้องเพลงเจี้ยวแจ้ว ข้าวปั้นก็เข้ามาร่วมร้องเพลงด้วย สองพี่น้องดีใจที่จะได้ทำกระทงในวันพรุ่งนี้ ตกบ่ายทุกคนนั่งล้อมวงกันทำกระทง แม่ออมให้ทำหมุดดอกไม้ก่อน แล้วใช้ไม้กลัดเสียบดอกบานไม่รู้โรย เอาไว้ใช้ตึงใบตอง ให้ติดกับหยวกกล้วยจ้ะ ข้าวหอมชอบทำหมุดดอกไม้ ครู่เดียวก็ทำได้กองโต ตอนหัวค่ำพ่อพาทุกคนไปงานลอยกระทงที่จัดขึ้นริมแม่น้ำ ข้าวหอมตื่นตะลึง เมื่อเห็นกระทงยักษ์
โอ้โห กระทงใหญ่จัง เขาใช้ต้นกล้วยยักษ์ทำฐานเหรอคะแม่
ไม่ได้ใช้ต้นกล้วยหรอกจ้ะ ส่วนใหญ่ใช้ถังพลาสติกทำฐาน แล้วขึ้นโครงด้วยไม้ไผ่ ตกแต่งเป็นกระทงสีสันสดใส ทำไว้ประดับในงาน เมื่อเลิกงานแล้วก็จะนำกลับไปใช้ใหม่ ปีต่อไปได้จ้ะ แล้วสองพี่น้องก็ชี้ชวนกันดูกระทงหลากหลายรูปแบบแปลกตา ส่วนมากทำมาจากวัสดุธรรมชาติ จนพ่อบอกว่า
ได้เวลาลอยกระทงแล้ว
เมื่อเดินมาถึงท่าน้ำ ข้าวปั้นสังเกตเห็นกระทง บ้างก็ลอยเร็ว บ้างก็ลอยช้า บ้างก็ลอยเดี่ยว บ้างก็ลอยติดกันเป็นแพ
กระทงแต่ละใบ ลอยเร็วเท่ากันไหมครับ
ไม่เท่ากันจ้ะ กระทงใบใหญ่ แล้วก็หนัก จะลอยช้า ส่วนกระทงใบเล็ก น้ำหนักเบา จะลอยไปเร็วจ้ะ นอกจากขนาดและน้ำหนักของกระทงแล้ว ก็ยังมีแรงของกระแสน้ำด้วยนะ ว่าไหลแรงหรือไหลเอื่อยๆ ข้าวปั้นเห็นพี่ชายคนหนึ่งกำลังใช้ไม้เขี่ยกระทงที่เกาะกันเป็นกลุ่มให้แยกจากกัน แล้วกระทงใบที่แยกออกก็ลอยแซงหน้าไปเหมือนแข่งกระทงกันอยู่เลย ข้าวหอมอยากรู้ว่ากระทงลอยแล้วไปไหน กระทงส่วนใหญ่ก็ จะกลายเป็นขยะ แม้จะทำด้วยวัสดุธรรมชาติ แต่ก็ใช้เวลานานกว่าจะย่อยสลาย ถ้ากระทงมีมากก็จะทำให้น้ำเน่าเสียด้วยจ้ะ
ถ้าอย่างนั้นครอบครัวเราใช้กระทงลอยใบเดียวดีไหมคะ จะได้ช่วยลดขยะในแม่น้ำด้วย นิดนึงก็ยังดี
คนเห็นด้วยและตกลงกัน ว่าจะใช้กระทงของข้าวหอมลอย ส่วนกระทงของข้าวปั้นจะเอากลับบ้านไปลอยเล่นที่บ้าน เมื่อทุกคนอธิษฐานและขอขมาพระแม่คงคากันแล้ว ข้าวหอมก็ช่วยแม่หย่อนกระทง ลอยไหลไปตามสายน้ำ
กระทงน้อยลอยไปดีๆนะ
ลอยกระทงเสร็จแล้ว พ่อก็บอกว่า
เด็กๆไม่ควรมาเล่นริมน้ำตามตลิ่ง ตามลำพังนะ อาจจะเกิดอันตรายได้
จากนั้นพ่อกับแม่ก็พาลูกๆเดินเที่ยวชมงาน ข้าวปั้นเห็นคนกำลังจุดโคมลอยปล่อยขึ้นฟ้า แม่เล่าว่าการปล่อยโคมเป็นประเพณีเก่าแก่ เรียกว่ายี่เป็ง จะปล่อยโคมลอยเพื่อถวายเป็นพระพุทธบูชา และบูชาพระเกศแก้วจุฬามณี บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์โคมยี่เป็งส่วนใหญ่จะใช้กระดาษสาทำเป็นรูปทรงกระบอกปลายเปิดด้านหนึ่ง โดยสร้างที่วางเชื้อเพลิงไว้ด้านปลายเปิด ข้าวปั้นข้าวหอม แหงนมองดูโคมที่ทยอยลอยขึ้น
โคมจะลอยขึ้นไปได้สูงแค่ไหนคะพ่อ
พ่อก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้าไฟที่จุดดับเมื่อไหร่โคมก็จะร่วงลงมา เพราะอากาศภายในโคมจะค่อยๆหนักขึ้น ส่วนใหญ่โคมจะมีก้อนเชื้อเพลิง ที่ติดไฟได้ไม่เกิน 8 นาทีจ้ะ
แม่เล่าว่า เคยได้ยินข่าวที่มีโคมลอยสูงถึงระดับการบิน ซึ่งอันตรายมาก เพราะเครื่องบินอาจจะดูดโคมลอยเข้าไป ทำให้เครื่องยนต์เสียหาย แถมยังมีโคมตกใส่อาคารบ้านเรือน จนเกิดไฟไหม้หลายครั้ง
โคมลอยน่าจะมีเชือกบังคับเหมือนว่าวนะครับ จะได้เอากลับลงมา ได้เพื่อความปลอดภัย
ข้าวปั้นเสนอความคิด พ่อป้องชอบความคิดของข้าวปั้นนะ ฟิวปุ้ง ฟิวปุ้ง ฟิวฟิวปุ้ง พลุดอกไม้ไฟแตกกระจายเป็นแสงไฟสีสันสวยงาม หลากหลายรูปร่าง
ว้าวว้าวพลุสวยจังเลย ทุกคนยืนชมพลุไฟอย่างมีความสุข งานลอยกระทงคืนนี้ช่างยอดเยี่ยมจริงๆลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
เป็นไงคะเด็กๆ นิทานของคุณครูแก่นสนุกใช่ไหมคะ ในวันพรุ่งนี้ถ้าเด็กๆ ไปเที่ยวงานลอยกระทงนะคะ เด็กๆอย่าลืมปฏิบัติตามนะคะ อีกอย่างเลยห้ามเดินไปคนเดียวนะคะ จะต้องเดินไปกับคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่จูงมือ และที่สำคัญเลยอะไรคะ เราต้องใส่แมสด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ เพราะว่าเชื้อโควิดยังไม่หมดไปนะคะ เด็กๆต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแก่นลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย